แกะแล้วนะ
นุ้ยน้องแมวเห็นน้องแมวมาเต็มเลย
โอ้มาเยอะเลยมาเยอะเลย แมวป่าแย่งกันกินทุกคนดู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  แย่งกินหนักมาก น้องน่าจะอดมาหลายวันนะทุกคนดูดิดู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  ช่วยด้วยครับผมโดน เก็บค่าผ่านทางครับ1 2เฮ้ยตัวนี้ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่3แล้วก็4 5แล้วก็นู่นโหเยอะมากแล้วก็นี่ด้วย ผมจะผ่านไปแบบไม่เสียค่าปรับเป็นปลาทูยังไงครับเนี่ย และน้องนะครับผมไม่มีคนดูแลไม่มีใครเป็นเจ้าของ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่ฝนตกพอดีพอฝนตกปุ๊บนะครับมันจะมีแมวป่าที่อยู่แถวๆเนี้ยอพยพมาทั้งครอบครัวเลยดูดิดูดิเต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ขาเจ็บด้วยเพิ่งเห็นแป๊บนึงนะเห็นได้ดูนะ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 นี่นะ เห็นปะเห็นปะว่าข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เจ็บ อุ้ยโทษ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 เอาครับทุกคนฮะวันนี้ผมอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งผมกับครอบครัวน้องๆสาวผมมาทำบุญกันแล้วก็ได้มาเจอกับน้องแมวนะครับซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีพอดีเลยเพราะว่าน้องพวกนี้เราไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะน้องคือจะเป็นแมวป่าที่อาศัยอยู่ป่ารอบๆตรงนี้นะฮะและเมื่อคืนฝนตกพอดีพอฝนตกปุ๊บน้องไม่มีที่หลบนะครับน้องก็เลย อพยพมาหลายหลังคาเรือนมาอยู่นี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแก๊งแมวสลิด แก๊งแมวสลิดนะครับผมแล้วก็จะมีเห็นไหมบ้างนู้นครอบครัวตัวสีขาว มีหลายครอบครัวเลยแล้วก็มี นี่เห็นไหมแม่หนูไปไหนลูก เห็นไหมน้องก็ยังกลัวๆอยู่นะ ตอนเนี้ยที่ผมนับได้อะน่าจะ10 15 20ตัวและน้องหิวครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมกินข้าวแล้วมันเหมือนแบบเหมือนมันอยากมากินอ่ะแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมเราจะนำเอารายได้ที่ได้จากทุกคนมาจากการโดเนทโดยที่ผมไม่บอกด้วยนะ เราจะมาทำบุญร่วมกันนะฮะผมเชื่อว่าการให้ที่ดีที่สุดอ่ะมันคือการให้เขาได้ต่อชีวิตต่อให้เขาไปสู้ต่อถึงแม้ว่าแม่งจะอาจจะไม่รอดมาก็ได้แล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปซื้ออาหารแมวมันเลี้ยงน้องทั้งหมดนี่เลย ผมเราจะซื้อของดีๆให้น้องกินเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าน้องๆได้กินข้าวนะครับแล้วน้องเขาจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างเดี๋ยวไปกันดีกว่าไป <laughs> นี่คือทางไปซื้ออาหารให้น้องๆนะครับผมเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าได้ข่าวว่าไกลมากๆจะเป็นการไปซื้อที่แบบน่ากลัวมากตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะทุรกันดารขนาดนี้ทุกคนดูนี่ เห็นไหมดูดิ ไปซื้ออาหารแมวมันเลี้ยงน้องทั้งหมดนี่เลย
แค่นั้นแหละ จำจิ้มมะเขือเปราะแปะไปเลย เออ มายกมา
เร็ว น้องมากับฝนเลยครับทุกคนเร็วรีบไปรีบเก็บ โอ้ยน้องมากับฝนนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะรีบจับเลยนะครับเพราะว่าเราติดฝนหนักมากแล้วตอนนี้มัน4 โมง 5 โมงแล้วมันติดเคอร์ฟิวเนี่ยคือบรรยากาศตอนที่น้องหนีเข้ามานะครับแล้วคือเหมือนกับแบบรอบๆนี่คือฝนตกน้ำท่วมหมดเลยไง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอาหารนะครับเอาไว้ให้ที่นี่เลยนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับกันนะครับอาจจะไม่ได้เห็นนะเนี่ยน้องแมวเนี่ยนี่สิเนี่ยน้องน่าสงสารมากเห็นเปล่า พี่เอาอาหารมาให้แล้ว <laughs> อาหารเต็มเลยอยากกินเปล่า เดี๋ยวเราจะเอาฝากไว้ให้กับพี่พนักงานที่นี่แล้วก็ให้แม่ผมก็ดูแลแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปแล้วนะครับไปน้องๆไปเร็ว ไหนใครจะกินบ้าง เอาไว้ให้ตรงไหนอะ กระบะของหมา เธอเก็บแล้วนะ
นุ้ยน้องแมวเห็นน้องแมวมาเต็มเลย
โอ้มาเยอะเลยมาเยอะเลย เดี๋ยวนะนี่ก็คือเหลือน้องบางส่วนนะครับเอาจริงๆน้องน่าจะเยอะกว่านี้นะครับน่าจะเยอะกว่านี้มากอะ ไม่รู้น้องไปไหนแล้วอะ เนี่ยฝนมันตกอย่างเงี้ยแล้วน้องจะไปอยู่ไหนอะใช่ปะล่ะ สงสารมากเลยครับผมทุกคน สิ่งหนึ่งที่เราให้ได้นะครับเราไม่ได้ให้น้องเขาให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมไปมากหรอกครับผมแต่ว่าเราได้ให้เขาเรียกว่าเป็นให้โอกาส ให้น้องได้มีโอกาสมีชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้ส่วนเราจะต้องรีบกลับบ้านนะครับผมเพราะเคอร์ฟิวแล้วนะฮะเรารีบให้นี้แล้วก็ให้น้องหมดเลย
ทำไมมาแค่นี้ มาแค่นี้เพราะว่าฝนตก
บอกน้องมาไม่ได้
เขามาไม่ได้เพราะว่าติดฝน
เราซื้ออาหารมาทั้งหมด20 โลนะครับซึ่งน้องน่าจะกินได้ประมาณ เกือบเกือบเดือนอยู่นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงกับน้องต่อไปดีนะฮะ ถ้าใครอยากได้ตัวไหนก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมขับรถมาสระแก้วอีกรอบหนึ่งเพื่อ เอาไปส่งให้ที่กรุงเทพก็ได้นะครับ อ่ะนี่ดูอาหารมื้อแรกในรอบกี่วันวะเนี่ย ดูโอ้โห เฮ้ย นี่โอ้ดูดิแย่งกินเลยอ่ะอุ้ยดูดิแย่งกินเลยเอานี่ ตรงขาว
เสาตก
อุ้ยตรงขาวตบด้วย อุ้ยดู โอ้โหแย่งกินหนักมากโอ้ดูดิแย่งกินหนักมาก น้องน่าจะอดมาหลายวันนะทุกคนดูดิดู เนี่ยพวกนี้ก็แมวป่าเลยทุกคนดูดิแมวป่าแย่งกันกินทุกคนดู โอ้โหมันคาบแบบอ้าวอย่างนี้เลยมันแบบอ้าทั้งปากเลยมันไม่ได้ค่อยๆเคี้ยวมันแบบโกยอ่ะอุ้ยดูดิดู โอ้กินไวมากดูมันกินดูมันกินดู หมดแล้วโอ้โห รู้สึกดีมากๆเลยครับทุกคนฮะวันนี้ได้ทำความดีนะครับผมก็ให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็ แค่กดไลค์ก็ดีใจแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับนี่ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับผม น้องรอน้องรอ ส่วนนี่คือเจ้าถิ่นที่โดนยึดแป่งข้าวนะฮะมึงทำอะไรอะทรงตัวมังคุดเหรอ <laughs> พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน